ต้องการจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์หลายคนรอ
ครับ
รอไฟเซอร์ Gen สอง
อ๋อนี่รุ่นใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ไฟเซอร์
อ่า
Gen สอง มาแล้วนะคะสถาบันโรคผิวหนังค่ะเปิดฉีดวัคซีนไฟเซอร์รุ่นที่สองนะคะโดยเว็บไซต์กรมควบคุมโรคค่ะรายงานนะคะว่าอันนี้ก็ยังคงมีผู้ป่วยอยู่นะคะแต่ว่าก็ค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ว่าในขณะเดียวกันสถาบันโรคผิวหนังก็ประกาศเปิดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดรุ่นใหม่เป็นวัคซีนไฟเซอร์รุ่นสองค่ะเป็นชนิดผสมกันระหว่างสายพันธุ์อู่ฮั่นกับโอมิครอนฉีดเป็นเข็มกระตุ้นให้กับบุคลากรด่านหน้ากลุ่มเสี่ยงและก็ประชาชนทั่วไปที่รับวัคซีนเข็มล่าสุดนานเกินสี่เดือนขึ้นไปสำหรับเดือนมีนาคมนั้นจะเปิดให้บริการในวันที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม และก็สิบสี่มีนาคมค่ะตามวันนี้ที่บอกนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ มีนาคม เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงที่ชั้น สิบสอง เอ อาคารสถาบันโรคผิวหนังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ Walk in ได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนล่วงหน้าก็ได้นะคะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แม่ผม นึกถึงช่วงโควิดนะเรียกร้องวัคซีนไฟเซอร์กันน่าดูเลยนะถึงขนาดติดแฮชแท็กเลยอ่าตอนนี้มาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ไปฉีดกันไปฉีดกัน
มีทุกรุ่นเลยทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยคุณจะเอารุ่นไหนไปบอกเขาได้เลยนะ
ค่ะ
เออไปฉีดกันหาเวลาไปฉีดกันหน่อยนะครับ
ค่ะมันดีตรงที่ว่านี้เป็นข้อมูลจากดรอนันต์จงแก้ววัฒนานะคะนักไวรัสวิทยาไบโอเทคสวทชท่านบอกว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นสูตรใหม่นี้สามารถให้ภูมิที่ยับยั้งไวรัสสายพันธุ์กลุ่มโอมิครอนได้มากกว่ากลุ่มที่กระตุ้นด้วยวัคซีนกลุ่มสูตรเก่าค่ะโดยเฉพาะไวรัสในกลุ่มของ
ฮะ
บี เอ จุด สี่ แล้วก็ บี เอ จุด ห้า นะคะซึ่งตรงกับวัคซีนในสูตรใหม่ภูมิถูกกระตุ้นจากก่อนฉีดขึ้นมา สิบสาม เท่าค่ะในขณะที่สูตรเก่ากระตุ้นขึ้นมาได้ประมาณ สาม เท่าเท่านั้นเองนะคะ